ครับ จะขอรีวิวการใช้งานกล่อง PSI นะครับที่ติดในรถยนต์นะครับ ของในร้านผมเนี่ยจะเป็นตัวครบชุดคือไม่ตัดต่อสายไฟรถนะครับแล้วก็มีสวิตช์ 2 in 1 ตัวนี้นะครับเป็นตัวปิดเปิดระบบนะครับสลับการทำงาน กันระหว่าง Navigator ของรถ กับตัวกล่อง PSI ที่จะปล่อยสัญญาณวิดีโอเข้ามาในเครื่องเล่นนะครับเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของ สวิตช์เนี่ยจะมีคำว่า Unlock DVD กับ AVN Navi นะครับ ทันทีที่เรากดปุ่มให้ไฟ ACC ทำงานหรือเตรียมสตาร์ทเครื่องนะครับ ปุ่มนี้จะติดขึ้นนะครับ เพราะว่าดึงสัญญาณไฟมาจาก
ยุ้ยเพราะว่า
ช่องปลั๊กจุดบุหรี่นะครับอ๋อโทษครับ
นอกจากเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 แล้ว
นะครับดึงสัญญาณไฟมาจากช่องจุดบุหรี่นะครับ อันนี้คือกล่อง PSI ยังไม่มีไฟจ่ายเข้าไปนะครับจะยังไม่ทำงาน ในขณะนี้ตัว Navigator ของรถนะครับจะยังทำงานปกตินะครับ ทีนี้เมื่อเราอยากดู PSI นะครับโอเคพอดีสตาร์ทรถปิดนะครับ ถ้าเราอยากดูวิดีโอนะครับดู PSI นะครับเราก็กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปนะครับมาที่จอนะครับกด Audio นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ AV นะครับ มันจะขึ้น PSI ขึ้นมานะครับ ทีนี้ ถ้าเป็นคนที่ใช้งานครั้งแรกเนี่ยจะต้องไปตั้งค่านะครับใช้รีโมทนะครับเพราะฉะนั้นการวางกล่องเนี่ยของผมวางไว้ใต้คอนโซลตรงนี้นะครับจะมัดยากนิดนึงแต่ก็สวยงามเพราะมองไม่เห็นนะครับ แต่คนที่มีพรม 3D ก็จะแนบไว้กับพรมตรงนี้ก็ได้นะครับหันช่องที่รับรีโมทออกมาหรือถ้าไม่มีเอาง่ายๆเลยก็ลอดสายออกมามาวางไว้ในเก๊ะนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ารีโมทเนี่ยแทบไม่ได้ใช้นะครับใช้ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับกดมาที่เมนูนะครับ นี่นะครับเมนู เสร็จก็เลื่อนมาที่การตั้งค่าระบบนะครับ นะครับ พอดีของผม ไม่ค่อยได้ใช้ ขอโทษทีครับไม่ใช่การตั้งค่าระบบนะครับ ถอยออกไปก่อนนะครับไปที่เครื่องมือนะครับ เครื่องมือ ปึ๊บ นี่นะครับ ขั้นที่จะต่อมือถือครั้งแรกนะครับให้มาที่การตั้งค่า network นะครับ เราจะใช้แค่2อย่างคือตั้งค่า network กับอัปเกรดออนไลน์นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ของผมสถานะคือมันเชื่อมกับ iPhone ผมแล้วนะครับถ้าคนที่ยังไม่เชื่อมนะครับ ก็ให้กดเชื่อมต่อตรงนี้แล้วก็ใส่รหัสอะไรให้เรียบร้อยนะครับ กรณีที่เชื่อมต่อแล้วอย่างผมเนี่ยก็ออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็คนที่เชื่อมต่อแล้ว แล้วพบว่าไม่สามารถเล่น YouTube ได้ให้มาที่อัปเกรดออนไลน์นะครับ แล้วก็กดอัปเกรดให้เรียบร้อยนะครับ รอจนเครื่องมันเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ทำการปิดเปิดระบบใหม่แล้วค่อยเชื่อมนะครับถ้าเชื่อมทันทีมันจะไม่ติดนะครับ ทีนี้ผมจะลองเล่นให้ดูว่า การใช้งานเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้สถานะบนมือถือเนี่ยยังไม่มีการเชื่อมต่อ Wi-Fi Hotspot กันระหว่างเครื่องกับ PSI นะครับ เพราะฉะนั้น ครั้งแรก จะใช้ก็คือเปิดตัว Hotspot ค้างไว้นะครับ ตอนนี้เครื่องมันรู้จักกันแล้ว สักพักหนึ่งมันจะต่อกันเองนะครับ ถ้ามันต่อกันมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นนะครับ การเชื่อมต่อ เปิดทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง ปกติมันจะไม่นานนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเพราะผมเข้ามาที่เมนู Setting เมื่อกี้ งั้นเดี๋ยวผมปิดเปิดใหม่เลยแล้วกันนะครับ สมมติว่าผมปิดเปิดใหม่เนี่ย สัญญาณ PSI ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตอนเปิดเครื่องใหม่ๆเนี่ยมันจะค้นหา ตัว Wi-Fi ของมันเองในตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราแค่ทำหน้าที่เปิด Hotspot ค้างไว้นะครับ แล้วสักพักนึงมันจะต่อกันเองมันนะครับ นี่นะครับ ต่อแล้วนะครับ พอต่อแล้วเนี่ย เชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็ง่ายเลยทีนี้ก็มาที่แอปเลยนะครับ มาที่แอปปุ๊บ ถ้าจะดูทีวีก็กดขึ้นมา ถ้ามันถามอย่างนี้นะครับ ให้กดที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้ แล้วเราก็แค่กด back กลับไปนะครับ ถ้ากดทีวีแล้วขึ้นให้เลือกช่องเมื่อไหร่นั่นคือใช้ได้นะครับ ก็เลือกไปเลย อย่างผมจะเปิดช่อง 23เนี่ยถ้ามันขึ้นอย่างนี้คือมันมาแล้วแหละ เดี๋ยวภาพก็ขึ้นเนี่ยครับ ทีนี้ ทริคอย่างหนึ่งคือป้องกันไม่ให้เสียงวีดมันดังเวลาเราขับรถเร่งคันเร่งนะครับ ตรงรีโมทคอนโทรลตรงนี้นะครับ ให้เร่งเสียงมาให้สุดนะครับ เสียงสุดไม่สุดมันจะมาโผล่ที่หน้าจอนะครับ ระดับเสียงคราวนี้คือสุดแล้วนะครับ แล้วค่อยมาปรับปุ่มเสียงเพิ่มลดที่พวงมาลัยนะครับ ทีนี้การใช้งานอันนี้ ช่องโทรทัศน์ก็มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ
หลังจากที่เราเดินทางมาด้วยกันประมาณชั่วโมงนะฮะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือ YouTube นะครับ
ประมาณ 5 ชั่วโมง
YouTube ก็กดมาได้เลย
นะครับตั้งแต่เช้าเลย และตอนนี้ฮะเรามาถึงที่แล้วฮะ Milford Sound นะครับซึ่งเป็น
ถ้าบางคนติดตั้งครั้งแรกแล้วเล่น YouTube ไม่ได้นะครับ
destination ที่
ให้
National Geographic เนี่ยถ้าใครเคยดูทีวีหรือว่าหนังสือเขาบอกว่าเป็น destination ที่คุณต้องมาสักครั้งหนึ่ง
กลับไปที่ อัปเกรดออนไลน์ในเครื่องเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ
ในชีวิต
ใช่ค่ะและ
PSI เนี่ยภาพคมชัดมากนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย เสียงก็กระหึ่มดีนะครับ ดีกว่า MirrorLink หลายเท่าเลยครับ โอเคนะครับ